ให้อาจารย์สมศักดิ์จตุคามเลยครับ ครับนี่คือนักต่อสู้ ในระบอบประชาธิปไตยนะครับ ยุคนี้นะครับรุ่นของพวกเราเนี่ยนะครับ ก็ต้องออกมานะครับต่อสู้ขับไล่องค์กรอิสระ ทุกกลุ่มนะครับที่ทำให้บ้านเมืองของเราได้ชิบหายอยู่ทุกวันนี้ ถอยหลังลงเหวนะครับทุกวันนี้เราไม่ได้ถอยหลังเข้าคลองแล้ว นะครับ พี่น้องที่ออกมาอดตาหลับขับตานอนอยู่ตรงนี้ เพราะองค์กรอิสระทั้งหลาย นะครับไม่ว่าจะเป็นปปช.ไม่ว่าจะเป็นกกต.ไม่ว่าจะเป็นตุลาการรัฐธรรมนูญนะครับ ทำให้พวกเราเนี่ย ไม่มีความเชื่อถือไม่มีการเคารพ องค์กรเหล่านี้ นะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องที่รับฟังอยู่ทางบ้าน นะครับได้รับทราบทั่วกันว่า วันนี้ และอีกหลายๆวัน นะครับที่พวกเรากลุ่มกวป.ได้ออกมาขับไล่กลุ่มองค์กรอิสระ อยู่ณ ตรงนี้ ที่หน้าปปช.นะครับถนนกรุง ท่าน้ำนนท์นะครับ ถนนสนามบินน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับก็บอกพี่น้องต่อๆกันครับเราออกมาขับเคลื่อน เราออกมาขับไล่พร้อมๆกันนะครับก็เชิญชวนพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ใกล้เคียง นะครับเราจะอยู่ตรงนี้อีกนาน นะครับครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราจะได้พบกับท่าน อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณวานิช ร่มเกล้านะครับท่านจะได้มาพูดมาคุยแล้วก็ ด่า กลุ่มองค์กรอิสระทั้งหลายให้พี่